อะไรงำเนา
แดดออกแล้วครับวันนี้ หลังจากเมื่อคืนฝนตกหนัก ตกหนักมากครับ แต่ข้างบ้านผมไม่ตกนี่ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฝน <laughs> มาที่นี่บ้านน้องก็ตกนะครับนี่ ก็วันนี้ก็จะสายหน่อยนะครับ พี่น้องต้องรอให้แดดออกก่อนนะครับ ค่อยไปลงเกี่ยวได้เนาะถ้าไปเกี่ยวตากแดดเอ้ยถ้าไปเกี่ยวกลางฝนนี่รับรองครับ <laughs> จวดเลยวันนี้
<laughs>
กี่ไร่ครับ
เกือบ30
เกือบ30
ครับ
ติด
อะไรอย่าง
<laughs>
สองเจ้านู่น
รอติดตามนะพี่น้องวันนี้นะ
แล้วอีกเจ้าหนึ่งด้วยตามจริงอ่ะมันสองเจ้าอะให้เกี่ยวแต่อีกเจ้าหนึ่งอ่ะป้าบอกว่าเดี๋ยวคอยดูก่อนมันก็จะให้เกี่ยวได้ไหม
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวรอไปดูครับ
ประมาณ20กว่านี่แหละ
20 กว่า
ก็อีกเจ้าหนึ่งด้วยของป้าแกประมาณกี่ไร่
ไอ้16 ไร่
16 ไร่แล้วของเจ้าอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ
ก็ประมาณถ้าไม่4ก็5นี่แหละ
อืม
16 ไร่สิประมาณ20
มันก็ 20กว่า
กว่า เกือบ30แหละ
ครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็ประมาณ5 ไร่วะ
โอ้30พอดี
ไม่ถึง
<laughs>
ของยายของไอ้
ไม่รู้มันก็เกือบ30เลย
คนที่ ป้าก็ว่างั้นนะเอาแก๊สปิดยังนะ
ยัง
ปิดดิ
เยอะได้
ใครมาเคียนให้เนี่ย
ครับ
เสียวีระบ่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นเทเลอร์เสียวีระไปครับ น้องก็หาเทเลอร์นะนี่ ถ้า FC ท่านไหนเจอเทเลอร์ครับ
ครับช่วยบริจาคหน่อย
<laughs> ราคาที่พอไปกันได้ก็เสนอมาครับ
ครับ
หาก็ ถ้าได้ปีนี้ก็ดีนะ
ครับนี่ก็ดีนี่อยากได้แต่หัวยาวก็พอ
<laughs> เอาหัวยาวเหรอหัวยาวแหละถูก ค่อยมาแต่งเอาเนาะเราเป็นช่างอยู่แล้วแหละ คุณพ่อเก่งมากนี่คุณพ่อทำได้ทุกอย่างครับ พ่อทำอะไรครับนี่
ขันในแว่นตา
อ๋อ
ไอ้ตรงเตงมัน
ครับ
ตรงเตงตะแกรง
ตะแกรงเราก็คุณพ่อก็ปิดแล้วนะพี่น้องนั่นนะเสริมมาแล้วครับประมาณ10 เซนบ่พ่อนั่น
10 เซน
10 เซนเนาะก็เหลือแค่ตรงนี้
ตรงนี้เดี๋ยวจะตัดอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อน
ครับเอาตัดไปไว้
ไม่ต้องดูเราตัดเลย
ตัดเลยวะ
ตัดไปไว้
ตัดไปไว้เลย
ครับ
ฉุกเฉินค่อยจับแต้มเอาหน่อยหนึ่งค่อยๆใช้ไปก่อนเพราะตอนเย็นมาก็เจาะรูใส่
ใส่น็อตเนาะ
ครับแต่ความเป็นจริงตัวนี้มันต้องสูงกว่านี้หน่อยอยู่ขนาดนี้
อ๋อตัวนี้นะ
ครับแต่ลูกเขาตัดแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนพอดีเลยมันก็ต้องตรงนี้มันต้องให้รูบนมันแคบหน่อย
ครับ ครับ ก็ต้องปรับแต่งไปตามนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้ารถยังไม่ลงเกี่ยวนี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นอะไรเนาะ
ไม่รู้ดูไปเรียบร้อยหมด
ครับ ดูไปสวยแหละ แต่ต้องลงเกี่ยวนี่แหละครับ ถึงจะรู้ว่าตรงไหนที่จุดบกพร่องก็เอามาแก้ไข
ร้อน
ร้อนนะบ่แดดออกแล้ววันนี้
เต็นท์ยังไม่ได้ทำเลยซื้อเต็นท์มาแล้ว
ซื้อมาแล้วบ่
เลือแต่ขามัน
หลังคานะ
ครับ
ยะ
เลือแต่ขามัน
แจ๋ว
ยังทันได้ซื้อแป๊บขาดแป๊บ
อึ๊บก็เหลือบางโคลนอีก รอข้าวน้ำสุกก็น่าจะได้ทำอยู่เนาะมีเวลาทำอยู่เนาะ
เกี่ยวอีกสักหน่อยก็ได้ทำ
ว่ากข15ก็เหลือไม่เยอะแล้วแหละ จะหมดละ
จะหมดแล้ว
ครับ
เจ้านี้ก็เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ
บกข15นี่นะ ยะ
หลังเขา
โอ้แปล
แกมาตัดข้าว
อ๋อข้าวตัดเนาะ
ตัดแล้วก็มัน
แปลว่าเขาก็ยังรอรถไอ้น้องสายันอยู่ด้วยนี่
ก็ลุงเนาะ
โอ้
พี่น้องกัน
<laughs>
พี่น้องกัน ครับดีมากเลยอุดหนุนพี่น้องอุดหนุนลูกหลานนี่แหละ เวลามีปัญหาอะไรก็
ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันครับพี่น้องกัน
มีลุงคนนี้เหรอแกนั่น
อ๋อ
ใจดี
ครับ
กับน้าที่เกี่ยวเมื่อวานอ่ะ
ครับ
เมื่อวานแกก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาตั้งเยอะแยะ
บอ
ตีจะกินด้วยไหม ทีนี้ไปก่อนเลย
<laughs> นี่ไปก่อน เมื่อวานผมติดธุระดูน้องได้ สักพักหนึ่งแหละ พอดีมีธุระไปอีกครับ รถเกี่ยวก็ยังไม่ได้เช็คเลยวันนี้ก็ต้องไปเช็ครถเกี่ยวอีกนะนี่
เราไปเช็คเก็ตบ่
เช็คอีกครับวันนี้ เครื่องก็ลงอยู่งานศพนั่นแหละโอ้รุ่นเรียเลยสิเนี่ย <laughs> เวลางานเข้าก็เข้าพร้อมกันทั้งหมดนะพี่น้อง ก็ ว่างๆก็ก่อนที่จะไปทำรถตัวเองก็แวะมา ติดตามของน้องนะครับ น้องสายันเนาะ เพราะว่า FC หลายท่านเลยครับรอชม ว่า น้องสายันนี่ รถเกี่ยว ดีขนาดไหนคล่องขนาดไหนครับ
ร้อนจังเลย
วันนี้ก็รอเทรลเลอร์ครับพี่น้อง
ข้าวก็กินแล้ว
กินข้าวเลยบ่
ครับกิน
โอ้สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ดีมากเลยอะ
<laughs> โอ้ดูเสื้อผม
<laughs>
แน่นตุตะเลย ทีนี้ว่ายังลดกว่าเดิมแต่ก่อนอ้วนกว่านี้
บ่ เอีย
แต่ก่อนจะได้เมียก็ผอมกว่านี้ครับมาได้เมียก็เริ่มเทิมเลย
เนี่ย โอ้ <laughs> แปลว่าเมียเลี้ยงดีครับ <laughs>
<laughs> เนี่ยให้ดูอย่างนี้คือไหม
ไหนครับ
นี่นะผมเติมใบตบมันจะคือไหม
อ๋อ ตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อ นี่เสริมใหม่ป่ะนี่เนาะ
ครับ เสริมไหม
เสริมใบตบ
ตัวล่างครับ
ตัวเกลียวดันเนี่ย
ผมเสริมตัวนี้ดูผม
เสริมเมื่อเช้าป่ะ
ครับเมื่อเช้าผมรู้สึกว่ามันจะมาออตรงนี้
เนาะ
ครับ แต่ตรงอื่นไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันมาออตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ ครับ ลองดูเนาะ
ครับผมลองทำดู
นี่นะ
แต่ก่อนก็ไม่ได้ใส่หรอกแต่อันนี้ดูมันไม่เข้าเท่าไหร่
ก็ต้องลองดูวันนี้ครับว่า
ลองดู
ดีขึ้นไหม
ครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหวาน <laughs> ต้องลองดู
ได้ข่าวว่าพ่อจะเคลื่อนตัวกวักนี้มาข้างหน้าอีกบ่
แค่นี้แหละพี่
แค่นี้บ่พอดีแล้วบ่
เคลื่อนไม่เคลื่อนแล้วแต่พี่
เคลื่อนแล้วนะ
ขับเคลื่อนแล้ว
โอ้สุดแล้วเด่นนี่
ขับเคลื่อนแล้ว เคลื่อนวันนั้นแหละดีกว่าเดิมนะ
อ๋อ ครับ วันนั้นมันชิดไปแล้วมันเหมือนกับโกยขึ้นคืนเนาะ
ขับมาโกยขึ้นคืนมันชิดไป มันเคลื่อนแล้วเจ็บแล้ว
แจ่มแล้ว ไฟใช้ได้ไหมนี่
ไปยังเลยพี่
<laughs> แต่ช่วงนี้ยังไม่มีเกี่ยวกลางคืนหรอก
เออยังอยู่นี่ไปตัดเลยก็ได้ไป
อะไร
เอา ยาว วันนี้ทำไมมันหลุดวะมี น็อตไปไหน
กรอง
เมตร50 52ครึ่งนะ แล้วก็ความกว้างความสูงก็ ความกว้างรู้สึกว่าจะ เอามาวัดด้วยตลับเมตรอยู่ไหนไม่รู้
นี่ตลับเมตร
ตัดไปไว้เผื่อเลยเดี๋ยวไปเกี่ยวของเขาแล้วมันมีปัญหามาก็จับ แต้มมาเลย
อ๋อ
เอาไปตลับเมตรมาให้ทอด
ตลับเมตร
ของตรงนี้มันก็ลมมันแรงของเราอะ
พัดลมแรงจริงนะ
เอาสักไอ้17 เซน ไป
17 เซน
ร้อย
กว้าง
ยาว152ครึ่ง
มีครึ่งเลย
แล้วก็ไอ้สูง17
150
เซน แค่นั้นแหละ
เจ็ด
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเอาเมจิกก่อน
ไม่คิดเลย
ตัดแผ่นเลสป่ะ
เส้นเล็ก มันจะเบาหน่อยแค่เราทำแค่เวลามัน
กันข้าวเนาะ
รับประกัน
กันเม็ดข้าว
นั่นแหละการเป็นข้าวเวลามันขึ้นสูงแล้วมัน
ครับ
ผ่านไม่ได้มันก็ลง
ครับ
กลับคืน แต่ถ้าก็
ถ้า ทำเป็นตัวปรับได้ก็ดีนะพ่อเนาะเป็นน็อต
แต่ก่อนมันเป็นตัวปรับนะ
เนาะเวลาเลื่อนขึ้นลงได้นะ
ไอ้ตัวเก่ามันเป็นตัวปรับ
ครับเจาะ
ทีนี้เลยเอาไปวันนี้ก็ไปลองได้ลองดู
ไปลองก่อนเนาะ เอาไปดูก่อนได้ระดับไหนค่อยแต่งกันไปครับเพราะว่าวันนี้ก็
นั่นแหละไปกลับมาเราก็เจาะรูใส่เลยปึ๊บ
ครับ เดี๋ยวไม่ทันเกี่ยววันนี้ <laughs> ไปหาตังก่อนครับวันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูน้องตัดเลนหน่อย นี่นะครับอูของน้องก็จะอยู่หลังบ้านครับพี่น้อง
ดูงัวผมจะขายงัวจะได้
เดี๋ยวขายงัวซื้อเทรลเลอร์เอาจัดไปเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านครับ <laughs> นี่นะ โอ้นั่นมันน้ำเก่าบ่
สองลูกเลย
อ้าวทำไมสองลูกอ่ะ อ๋อเสียวิระให้มาลูกหนึ่งบ่ โอ้เสียวิระนี่ใจดีมากเลย สุดยอดเลยครับเสียวิระ เสียวิระดูแลน้องดีมากเลย
ผมเอาไม้มารอง โอ้ร้อน
ใช้อะไรตัดนี่
เจียง
ลูกหมูนี่นะ
ครับ
โอ้โห
ตัดทันๆนะเนาะตัด
<laughs> เนี่ย ผมอะไรนะ ยังไงจะพูดว่าไงดีนี่ ผมอึ้งตรงนี้แหละพี่น้อง รถเกี่ยวคันหนึ่งเนี่ยหนึ่งคันเนี่ยของน้องอะลูกหมูตัวเดียวนะ
สองตัว
สองตัวป่ะ
ครับ
แค่ลูกหมูอะไม่มีอะไรตัดนะพี่น้องใช้ลูกหมูอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรพัดมงพัดมาไม่มีเลเซอร์นะ
ครับ
โอ้นี่ผมก็ น่าชื่นชมตรงนี้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวปีหน้ากันต้องซื้อแล้ว
เพราะว่า
152ครึ่งเนาะ
152ครึ่ง เครื่องมือนี่ไม่มีอะไรที่แบบจะ
โอ้ยาวขนาดนั้น
นั่นนะแต่น้องสามารถทำได้นะครับ มันเป็นที่ น่าชื่นชมมากเลย โอ้สายพานอยู่เยอะจัง อ๋อนี่สายพานตัวเก่านะของเก่านะ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเราเปลี่ยนที่ตำแหน่งหมดเนาะ
เปิดเป็นเชียงกงได้เลย
เนาะ
ใช้มานานแล้ว
เปิดเชียงกงได้นะนี่ <laughs> เพราะว่า ตำแหน่งของมูเล่น้องปรับแต่งใหม่หมดนะครับ ใส่ไม่ใช่ที่เดิมเนาะ
ไม่ของเก่าด้วยเลยปกติก็เยอะอย่างนี้นะ
ของเก่าด้วยบ่
ของสะสม
สะสม
เก่าเก็บที่ไทย
เก่าเก็บ <laughs> โอ้นี่ทำไมไม่ใส่นี่
นั่นโอ้
เนี่ย
อย่าเลยสิ
ทำไมอ่ะมันร้อนบ่
มันเกรด
อ๋อนี่ใช้อะไรตัดนี่
ใช้ ลวดเชื่อมด้วย
ว้า นี่นะลูกเชื่อมตัด
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวดูหน่อยสิ เดี๋ยวดูหน่อยโอ้อ๋อนี่ไง ถ้าตามไปเจอไปดู ถ้าไปดูไอ้คลิปเก่านะเอ้ยคลิปเก่า
ช่องวีระ
ช่องวีระที่คลิปตอนนั้นอะคลิปเก่ารถเก่าเนาะคันเก่าอะ
ครับไม่เป็น กันกับ
นี่แหละจะเจอตัวนี้เลยฝาครอบหม้อน้ำนี่ใช้ ลวดเชื่อมนะ
ลวดเชื่อมด้วย
โอ้โห เนี่ยพี่น้องดูสิ สามารถเอาลวดเชื่อมมา ตัดเป็นรูปเป็นตัวหนังสือได้นี่ไม่ธรรมดานะ เนี่ยดูอะฝีมือ โอ้เจ๋วเจ๋ว ไทยเจริญ ซอยอ สายันบ่ การช่าง <laughs> สายย่อ <laughs> คุณแม่บอกว่าสายย่อครับ <laughs> ซอยย่อ อ่ะจวดเลย
เดี๋ยวผมไปเอาหินเจียเร็วมา
ไป โอ้ คุณแม่ได้อะไรวันนี้
คุณแม่ทำไก่ค่ะ
ไก่อะไรจะนับจะน้อยแท้ไก่โอ้ยนี่
ไก่ฟาร์มเอามาทำขาย
อ๋อ ไก่ฟาร์ม อ๋อ ทำขายบ่นี่
จ้า
โอ้โห ทำไมตัวใหญ่
ตัวละ 3-4 โล
ตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่มาก
น้ำจับ
ฟาร์มนี่นะ
จ้า
อ๋อ ไก่อะไรเขานี่ไก่เนื้อบ่
ไปเนื้อ
ไก่เนื้อ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ผมคิดว่าห่านนะเมื่อกี้ <laughs> คิดว่ากับปลานะ ขายตัวเท่าไหร่นี่
120 ค่ะ
อ๋อขายเป็นตัวเลย
จ้า
ตัวละ120โอ้โห กินได้ทั้งหมู่บ้านนะพี่น้องตัวหนึ่งนี่
เราจะทำไก่เด็ดเดียว
อ๋อ ไก่เด็ดเดียว แปรรูปขายครับ
จ้า
แจ๋ว
ไก่เด็ดเดียวมั่งไก่หยองมั่ง
ครับ ไก่ยองเป็นยังไงครับ ไก่ยอง
ไก่หยองก็เหมือนหมูหยองนี่แหละ
อ้าวบ่อ๋อ เหมือนหมูยองนะ
จ้า
ว้า
อร่อยกระปุกละ50
แจ๋วเลย อ๋อ ไม่ใช่แต่ก่อนแม่ทำปลาทูด้วยบ่
ทำ
ทำปลาทู ปลาทูก็ทำ
ครับ
เอาแล้วจะเอามาทำไมคะ
แม่บอกว่าจะเอาน้องมาอยู่ตรงนี้
อ่ะไปดูน้องตัดเลสให้น้อง
ไม่
อ่ะ
เทรลเลอร์มาแล้วเด็ก
บอกโอ้ เทรลเลอร์มาแล้วครับ เสี่ยวีระมาแล้ว โอ้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีเสี่ยวีระครับ
โอ้เสี่ยมงคล
โอ้ มาแต่เช้าเลย
เสี่ยมงคลทำไมมาแต่เช้าแท้
มารอเทรลเลอร์ครับนี่
โอ้
เทรลเลอร์มายังครับเสี่ย
เสี่ยมงคลนี่เกาะติดตลอดเลยนะ
เกาะติดครับช่วงนี้
ไหนแก้ไขอะไรบ้าง
แกขายนนว่าปิดตะแกรงข้างบนวะ ที่เสี่ยบอกอะ
ทำยัง
ตัวนี้ก็
เอาอันนี้ลงตามหน่อย น่าจะเอาไปไว้ข้างหน้าเลยเนาะ
เนาะ
ติดถังน้ำมันเลย
เทรลเลอร์มาแล้วบ่ เทรลเลอร์มาแล้วพี่น้อง เลนที่น้องตัดเมื่อกี้ก็เอามาปิดตรงข้างบนนะครับ อ่ะ เทรลเลอร์มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ จวดเลย ได้เวลาแล้วครับ ไป รอติดตามครับผมว่าวันนี้น้องจะไปลงอยู่แถวไหนเนาะ เดี๋ยวผมไปตามถ่ายให้พี่น้องได้มารับชมครับ โอ้ ลิ้นผมมันแข็งนะ <laughs> พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วยกันขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็ทุกท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ